นอกจากนี้ท่านไปนครสวรรค์แล้ว นอกจากจะไปดูติดตามในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการขุดลอกแม่น้ำลำคลองต่างๆ
ครับ
ที่จะรองรับน้ำในช่วงฤดูฝน
อืม
ท่านไปดูในเรื่องของที่ดินทำกินด้วยค่ะพี่บอล
เรื่องนี้สำคัญนะครับที่ดินทำกินเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่พี่น้องประชาชนอยู่อาศัย
อืม
แล้วก็ประกอบอาชีพสร้างรายได้ด้วย
ค่ะ
แน่นอนครับภารกิจสำคัญคือท่านบอกเลยว่าประชาชนต้องมีที่ดินทำกินนะฮะก็ได้มีการมอบสัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตพี่น้องประชาชนจะต้องมีชีวิต และก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับโดยภารกิจหลักเมื่อวานนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ลงพื้นที่มอบนะฮะที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสัญญาเช่าที่ดินทำกินพลิกชีวิตประชาชนให้กับชาวนครสวรรค์กว่า หนึ่งพัน รายเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยเป้าหมายนะคะก็คือต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพิ่มคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับผมที่อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการที่บึงบรเพชรอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะฮะเป็นประธานในพิธีมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราชสัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจครั้งนี้ด้วยครับและก็แน่นอนนะฮะท่านจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยร่วมมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการนี่เลยฮะธนารักษ์เอื้อราชสัญญาเช่าที่ดินพลิกชีวิตประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ท่านก็บอกเลยนะครับว่ารู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ประชาชนเนี่ยได้รับมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญและไฮไลท์สำคัญเลยก็คือเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับประชาชนที่จะมีที่อยู่อาศัยมีที่ดินทำกินเพื่อเป็นรากฐานที่แข็งแรงให้กับประชาชนนำที่ดินตรงนี้นะฮะไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงรัฐบาลครับให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานของรัฐแล้วก็แก้ไขปัญหาสำคัญคือที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนรวมถึงที่ดินทำกินให้กับประชาชนนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โดยท่านนายกท่านบอกด้วยนะคะว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุ นอกจากจะมีความมั่นคงในด้านที่อยู่อาศัยและมีที่ดินทำกินแล้วเนี่ยยังสร้างความสบายใจค่ะเพราะว่าไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการไล่ออกจากที่ดินค่ะพี่บอล
อืม อืม
ทำให้มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมีกำลังใจในการประกอบอาชีพ
ครับ
สามารถเลี้ยงตนเองแล้วก็ครอบครัวได้อย่างยั่งยืนอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตามนโยบายของรัฐบาล
อืม
ที่มุ่งที่จะให้คนไทยเนี่ยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ ซึ่งได้มีการมอบให้กับประชาชนจำนวน หนึ่ง พันแปดสิบเอ็ด คนด้วยกันที่ได้รับมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุในครั้งนี้ค่ะ มีทั้งอยู่ในอำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอชุมแสง แล้วก็อำเภอท่าตะโกด้วยนะคะ ซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายในการที่จะมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยไว้อย่างน้อย
ครับ
ห้าพันห้าสิบห้า สัญญาค่ะ
อืมนี่นะฮะคือหลักใหญ่ใจความพี่น้องประชาชนต้องมีที่อยู่อาศัยที่ดี
อืม
นะครับแล้วก็มีแหล่งที่จะประกอบสัมมาอาชีพด้วยอีกหนึ่งเรื่องครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดเอาไว้ด้วยนะฮะนอกเหนือจากที่ดินทำกินไว้อยู่อาศัยแล้วก็ไว้ทำสัมมาอาชีพแล้วเนี่ยเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของปัญหายาเสพติด
อืมใช่ค่ะ
น่านะฮะเป็นหลักใหญ่ใจความเลยท่านบอกเลยว่ารัฐบาลพยายามแก้ไขเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อนำผู้ที่หลงผิดติดยาเสพติดเนี่ยกลับคืนมาสู่สังคมด้วยอย่างที่ตนเองได้ย้ำตลอดว่าผู้ติดยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะแต่แค่เป็นคนที่หลงผิดซึ่งการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้แก่พี่น้องประชาชนทุกวันนี้เนี่ยเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็เป็นการยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นที่สำคัญที่สุดครับก็เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้แก่เศรษฐกิจในท้องถิ่นแล้วก็เป็นการส่งต่อโอกาสสร้างความมั่นคงไปสู่ลูกหลานไทยทุกคนนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงโอกาสที่ใฝ่ฝันและสามารถทำตามความฝันของตนเองให้เป็นจริงที่ดินดังกล่าวครับจะมีการสืบต่อไปยังลูกหลานอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยร่วมมือกับรัฐบาลในการสร้างความเข้มแข็งได้อย่างเต็มที่เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยของเรานั่นเองครับ
อืม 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 ก็จะมีความมั่นคงอันดับแรกเลยคือการมั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน
อืม ครับ
มันก็จะเป็นกำลังใจในการที่เราจะสามารถต่อยอดในจากที่ดินผืนนี้นี่แหละในการทำมาหากินต่อไปในอนาคตอย่างที่ท่านนายกบอกเลยไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจะโดนไล่ที่เมื่อไหร่เราจะต้องย้ายที่เมื่อไหร่บางทีเนี่ยพอมีความกลัวว่าเราจะต้องย้ายจากถิ่นเนี้ยการลงทุนลงแรงไปบางทีก็ไม่เต็มที่ไงเพราะว่ากลัวเดี๋ยววันหนึ่งต้องย้ายออกจากที่เนี้ย
ถูกไล่ อืม ใช่ เจ้าของที่จะมาขับไล่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับนี่คือการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยนะฮะนี่คือเรือธงหลักนะครับของรัฐบาลที่จะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับทุกพื้นที่ในผืนแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งหลักใหญ่ใจความมอบที่ดินนะฮะในเรื่องของสัญญาที่ราชพัสดุด้วยและก็หลักใหญ่ใจความอีกอย่างหนึ่งคือการแก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินั่นเองนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ